สวัสดีแฟนเพจ Ichiอิจิทุกท่านและผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิป อัปเดตไกด์ตีกิล killer ควินซี่ระยะใกล้ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยดีกว่า สำหรับ การตีกิลควินซี่ระยะใกล้นะครับ คลิปนี้จะเป็นการอัปเดตตัวละครนะ เพราะว่าเราเคยทำคลิปตีกิลควินซี่ระยะใกล้ไปแล้ว แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเกมได้มีการอัปเดตตัวละครใหม่เข้ามา แล้วก็มีการอัพ การติดสถานะผิดปกติแบบ plus เข้ามานะครับ เราก็เลยจะทำการอัปเดต ไกด์ตีกิลควินซี่ระยะใกล้ให้ โดยเงื่อนไขการตีกิลนะครับ เขาบอกว่าตัวละครตีใกล้ damage คูณ2ตัวละครตีไกล damage เหลือแค่ครึ่งเดียว ถ้าไม้ตาย damage เหลือแค่ครึ่งเดียว แล้วก็บอสถานะเป็นบอสถานะอ่อนแรงนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนะครับ การตีกิลมี Nightmare มาทุก killer แล้ว โดยตัวละครที่เพจเราแนะนำนะครับสำหรับการตีกิล killer ควินซี่ระยะใกล้ ตัวละครหลักเนี่ยแนะนำเป็นอิจิโกะพันปีร่างล่าสุดสีม่วงเลยนะครับ ที่เพิ่งเข้ามา อันนี้เป็นตัวละครล่าสุดที่เก่งมากสำหรับการตีกิลควินซี่ระยะใกล้ เพราะว่ามีการตีติดสถานะผิดปกติแบบ plus สามารถตีซ้อนทับสถานะตัวละครอื่นได้ ดังนั้นเราไม่ต้องกังวลแล้วว่าตัวละครข้างเราจะตีติดสถานะผิดปกติหรือเปล่า เพราะว่าอิจิโกะสามารถแปะสถานะทับได้นั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดได้มีก็ยังไม่เหมือนเดิมนะครับ ก็คืออิชินสีส้มก็สามารถใช้ได้เช่นกัน แล้วก็อิจิเบเขียวไล่ไปถึงลิซ่าส้มตามลำดับ แต่แนะนำว่าให้เอาอิจิโกะอันดับหนึ่งเลย ถ้าเกิดมี ถ้ามีก็ไล่จากซ้ายไปขวาตามลำดับ ส่วนตัวละครรองที่ตรงเงื่อนไขนะครับ ยังมีตัวเดียวเหมือนเดิมก็คือกิมจอฟ้านะครับ ที่เป็นตัวละครตีปกติข้างนะครับ ของการตีกิล killer นี้ และตัวละคร boost นะครับ ที่ไม่ตรงเงื่อนไขนะครับ ก็ฮิเมะเมดนะครับเนลคริสต์มาสหรือว่าเนมูแดง หรือตัวอื่นตามที่เพจเราแนะนำก็ได้ แต่แนะนำเป็น 3 ตัวหน้านะครับ แต่ถ้าเกิดใช้อิจิโกะอย่างที่บอกไปไม่ต้องกังวลนะครับ ว่าจะติดสถานะหรือไม่ติดใช้ได้หมดเลยนะครับ เพราะว่า แปะสถานะทับได้ แต่ถ้าเกิดใช้อิชินอาจจะต้องระวังอาจต้องใช้เป็นเนลคริสต์มาสหรือว่าเนมูคริสต์มาสแทนนะครับ แล้วก็กรณีที่ทุกคนใช้อิจิโกะเป็นตัวละครหลักนะครับ ถ้าทุกคนต้องการทำสาย buff ทีม ทุกคนไม่ต้องกังวลตัวข้างนะครับ ต่อให้ตัวข้างตีติดสถานะอะไรก็ตาม อิจิโกะจะสามารถแปะสถานะทับได้ ยกเว้นอย่างเดียวก็คือสถานะที่เหมือนกับอิจิโกะก็คืออ่อนแรง plus นะครับ แต่ที่เหลือคือสามารถแปะทับได้เลย ไม่ต้องกังวลนะครับ ซึ่งอันเนี้ยทำให้เกิดการเรียกว่าเป็นการปฏิวัติการตีกิลเลย เพราะว่า ปกติเนี่ยถ้าเกิดตัวข้างเนี่ยสถานะตัวหลักใช่ไหมครับพอตัวหลักเนี่ยโจมตีไม่สถานะผิดปกติแล้วไม่ติด SP ปุ๊บก็จะเบาลงด้วย แต่เนี่ยถ้าเกิดมีอิจิโกะปุ๊บก็ไม่ต้องกังวลแล้วนะครับสำหรับ ตีกิล killer นี้ แล้วผมก็เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยเขาต้องอัพตัวละครที่มีติดสถานะ plus มาเรื่อยๆแน่นอน โดยทีมที่เราใช้ลงตีกิลควินซี่ระยะใกล้นะครับ เพจเราใช้ 3 ตัวนี้ครับ ตัวละครแรกคืออิจิโกะพันปีร่างล่าสุดนะครับ ของที่ใส่ก็จะเป็นบอลกะโหลก ถ้วยชา5ดาวแทน แล้วก็สติกเกอร์ควินซี่นะครับ ทั้ง 3 อัน SP บวก 30%ลิงก์ใส่เป็นแชทหอคอยนะครับ เลือดเต็มเพิ่ม damage 25%ลด cool time skill 2%นานาโอะพันปีดาวแดงนะครับ ลด cool time skill 2%แล้วก็เลือดเต็ม skill แรงขึ้น 20%มุเกสึ4ปีดาวแดงนะครับ ลด cool time skill 2%แล้วก็เลือดเต็ม skill แรงขึ้น 20%อิจิโกะเพจเรา2/5นะครับ น้ำหอม 20 อัพเป็นเลือดเต็มเพิ่ม damage แล้วก็ SP บวก200 ต่อมาโทชิโร่นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวละครที่เอามา buff ทีมให้กับอิจิโกะครับ ของที่ใส่ก็จะเป็นบอลกะโหลกนะครับ แล้วก็ผ้าคาด แล้วก็ถ้วยชา5ดาวแทนนะครับ ทั้ง 3 อัน SP บวก 30%ลิงก์ใส่ก็คือเป็นอิจิโกะพันปีสีม่วงดาบคู่นะครับ ก็คือลด cool time skill 2%แล้วก็ skill แรงขึ้น 20%แต่ที่เป็น 21 เพราะว่าเราอัพ Attribute T ไปนะครับ ก็เลยเพิ่มขึ้นมา แล้วก็อิจิโกะ9ปีนะครับ ก็คือ buff ทีมทำให้ skill แรงขึ้น 20%ทั้งทีม แล้วก็เนลว่ายน้ำนะครับลด cool time skill 4%แล้วก็ skill แรงขึ้น 16%แต่ว่าอัพ Attribute T ไปก็เป็น 17%นะครับ ทีนี้ที่ติดตัวโทชิโร่เองนะครับ โทชิโร่จะมี buff ทีมก็คือทำให้ตัวละครสีม่วงเนี่ยเผ่ายมทูตโจมตีสถานะผิดปกติแรงขึ้น 40%รวมกับอิจิโกะ9ปีที่ผมลิงก์เข้าไปนะครับ ก็คือ skill แรงขึ้น 20%เท่ากับว่าเมื่อตีสถานะผิดปกติสาย skill เนี่ยจะแรงขึ้นทั้งหมด 60%ครับ อันนี้ก็คือเป็นสาย buff ทีมนะครับ และไม่ต้องกังวลว่าโทชิโร่จะตีติดสถานะแช่แข็งหรือไม่ อิจิโกะสามารถแปะสถานะทับได้เลยครับ แล้วก็ตัวที่3นะครับก็คือเราใช้เป็นเนมุนะครับ ก็เป็นตัวละครข้างนะครับ ที่มี super boost แล้วก็กางโล่ ของที่ใส่จะเป็นเม็ดยาฮอลโลนะครับแชปปี้ทองแชปปี้ปกติทั้ง 3 อัน ATK บวก 30%ลิงก์นะครับผมจะใส่เป็นลด cool time 14%ทั้ง 3 ช่องเลยก็คือใส่บัตบีแล้วก็ซีฟงแล้วก็อิจิโกะ8ปีนะครับ อันนี้ก็คือเน้น super boost แล้วก็กางโล่ให้กับอิจิโกะเดี๋ยวเราลองลงกันเลยดีกว่าว่าใช้ทีม 3 ตัวนี้แล้ว ซึ่งเราทำสาย buff ทีมจะจบที่กี่วินาที
みんな死なせねえぞ。
大丈夫だ。
เพจเราจบที่ 51.84 วินาทีนะครับ อันนี้ก็คือปัจจุบันนะครับ จะมี Extra Wave 1 แล้วก็ 2 มา เมื่อคุณเคลียร์ Nightmare จนถึงจบ Wave 5 จะมีการลง Extra Wave 1 แล้วก็ 2 ต่อ ซึ่งถ้าเกิดเคลียร์จบได้นะครับ ก็ได้ด่านละ 50 ล้าน ก็จาก 300 ล้านนะครับ รวมเป็น 400 ล้าน แล้วก็บวกกับระยะเวลาที่เราจบไป โดยตกวินาทีละ 100,000 แต้ม ซึ่งผมจบที่ 51.84 วินาที ก็เลยได้คะแนนบวกมาเป็น 5,184,000 คะแนนเข้าไปนั่นเองครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปไกด์แนะนำอัปเดตตัวละครในการตีกิลคิลเลอร์ควินซี่ระยะใกล้ ก็หวังว่าทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะจะได้รับความรู้ไปนะครับในการลงตีกิลคิลเลอร์นี้ สุดท้ายนี้ขอฝากทุกคนกดติดตามเพจ Ichiอิจิทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube ด้วย ใครสนใจ support เพจนะครับ สามารถโดเนททางทิปมี หรือสมัครสมาชิกในช่อง YouTube ก็ได้ จะรับสติ๊กเกอร์ไว้พูดคุยกันนะครับ แล้วก็ได้ป้ายสมุนข้างชื่อ ขึ้นอยู่กับระยะเวลาการสมัคร ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจบด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้า